รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้วัน พุธที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ ผมมีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งครับเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่จะไม่ได้มีโอกาสนำมาเล่าพ่อแม่พี่น้องเพราะมีข่าวอื่นแทรกก่อน แต่ก็คงยังไม่ถึงกับสายเกินไปนะครับนำข่าวนี้มาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่มีข่าว อยู่มากเลยนะครับว่ามีการพบเด็ก ป่วยจากการไปรับประทานไส้กรอกเนี่ยนะครับ ที่มีสารกันบูด เกินขนาดนะครับ จนทำให้มีอาการ เอ่อเรียกว่าอาการโคม่าเลยนะครับ และไม่ใช่เด็กคนเดียวนะครับหลายๆคนหลายๆที่ด้วยกัน ในต่างจังหวัดในจังหวัดต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อาการที่เด็ก เป็นนี่ก็คือ อาการปากเขียวคล้ำนะครับอาเจียน มีอาการซึมแล้วก็มึนงงนะครับ หลังจากที่กินไส้กรอกที่ไม่มียี่ห้อเนี่ยนะครับ แล้วก็มีข้างในไส้กรอกนั้นก็มีสารกันบูดที่เขาใส่ จำนวนมากเกินขนาด ทำให้สารพิษเหล่านี้เนี่ยไป ทางการแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้ามันมีมากเนี่ย มันก็จะไปจับเอาเม็ดเลือดแดงนะครับทำให้ร่างกายเนี่ย ขาดอากาศ เพราะว่าไอ้ยาเนี่ยไปจับเม็ดเลือด แล้วทำให้ เม็ดเลือดนี่ไม่สามารถถ่ายเทอากาศได้นะครับก็ทำให้เกิดอาการอย่างที่ว่า ปากเขียวคล้ำอาเจียนนะครับแล้วก็ซึมแล้วก็มึนงง แล้วก็อาการโคม่าด้วยนะครับ ซึ่งในการ ตรวจสอบนะครับ คณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย เขาก็ได้มีส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทันทีเลยนะครับในระดับ หลายๆจังหวัดด้วยกัน ก็ไปพบว่ามีแหล่งผลิต ไอ้ไส้กรอกที่ว่านี่แหละครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นโรงผลิต ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เนี่ยแหละครับ จะเป็นไส้กรอกหมูยอ กุนเชียงอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตด้วยนะครับ หรือเรียกเรียกกันง่ายๆว่าเป็นโรงงานผลิตอาหารเถื่อนเนี่ยนะครับเป็นโรงงานเถื่อน แล้วก็ผลิตหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งจากการที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบโรงงานเนี่ยก็พบผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับ ที่ เขาตรวจสอบมานะครับว่าเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่เด็กรับประทานเข้าไป ก็มีพบอยู่ในถังแช่เย็นต่างๆจำนวนมากเลยนะครับมูลค่าก็หลายแสนบาทเลย ซึ่งเจ้าของเขาก็ยอมรับว่าเขาผลิตจริงนะครับแต่ว่า หลังจากมีข่าวคราวเนี่ยเขาก็รู้แล้วก็เขาก็ได้เลิกผลิตหยุดผลิตแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากการตรวจเข้าไปตรวจค้นเพิ่มเติมภายในโรงงานเนี่ยก็ปรากฏว่าพบ สลากนะสลาก ฉลากที่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ระบุว่าเป็นอาหารชนิดนั้นชนิดนี้หลายรายการเลย ล้วนแล้วแต่เป็นฉลากที่ไม่ถูกต้องทั้งนั้นเลยไม่มีเลขอย.มีแต่ชื่อ ยี่ห้อเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จากการ ตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าการใส่สารกันบูดของ พนักงานที่อยู่ในโรงงานเนี่ย เขาก็ไม่มีการชั่งตวงแล้วก็ไม่รู้ปริมาณด้วยว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่ ก็เรียกว่าตักตามใจฉันเลยนะครับตักใส่ลงไปเลยตักใส่ลงไปเลยเนี่ยก็ไม่ต้องตวงไม่ต้องวัดกันเลย ก็ทำให้ สารเราไอ้กันบูดตัวนี้แหละครับที่มีผลทำให้เกิดอาการที่ว่านี้นะครับ แล้วก็มีจำนวนปริมาณเนี่ยสูงกว่าค่าที่ ปกติในอาหารทั่วไปเขายอมให้ใส่นะครับให้ใส่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจะได้ไม่เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแต่ให้ใส่ได้นิดเดียวเป็น เป็นปริมาณที่กำหนดต้องไม่ให้เกินนี้นะครับแล้วก็ก็ต้องควบคุม ซึ่งมันเป็นที่มาของอาหารเหล่านี้แหละครับต้องมีการควบคุมโดยองค์การอาหารและยาเขาก็จะมาดูในสูตรต่างๆในกระบวนการผลิตต่างๆว่ามีการ ควบคุมการใส่ สารเหล่านี้ ให้เป็นไปตามมาตรฐานได้หรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการควบคุมกันอยู่แต่ถ้าโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่มีการควบคุมนะครับ แล้วก็ จากการไป ที่เขาไปเอาฉลากมาดูเนี่ยก็ปรากฏว่า ระบุชื่ออยู่หลายยี่ห้อเลยนะครับสามสิบกว่ายี่ห้อด้วยกัน แล้วในแต่ละยี่ห้อนี่แหละครับที่สำคัญที่สุดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูยอนะครับแหนมกุนเชียงต่างๆเนี่ยมีชื่อเสียง เขาก็ไปเลียนแบบชื่อของเราเนี่ยแหละครับลงในฉลากปลอม นะครับก็ถือว่าเป็นฉลากปลอมนะครับเพราะว่าไม่ได้ผลิตที่อุบลไม่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตที่อุบลแต่อย่างใด แต่เอาชื่อของอุบลเนี่ยไปใช้นะครับเนี่ย นี่ก็ทำให้เกิดความเสียหายและเข้าใจคลาดเคลื่อนผิดเกิดความเสียหายเลยนะครับ โดยฉลากที่ไปพบเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมูยออุบลไส้กรอกเต็งหนึ่งอะไรบ้างเนี่ยพรีเมียมหมูยออุบลไก่ยออุบล หนังหมูยออุบลอะไรต่างๆเนี่ยก็อ้างอิงจังหวัดเราทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่า เป็นที่รู้กันว่า ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ เหล่านี้เนี่ยจังหวัดเราเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับก็คนซื้อเป็นของฝากของ ไปให้กับญาติมิตรเวลามาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีของเราอยู่โดยตลอดนะครับ สลากเหล่านี้ปลอมทั้งสิ้นนะครับเลียนแบบทั้งสิ้นแล้วก็เขาก็ผลิตอยู่ที่โรงงานที่ชลบุรีนั่นแหละครับ แล้วก็ผลิตแล้วก็ใส่ยากันบูดกันแบบไม่มาตรฐานก็ทำให้เกิด เด็กที่บริโภครับประทานเข้าไปเนี่ยก็เกิดอาการ อันนี้แหละครับทางจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับร่วมกับ เทศบาลนครอุบล ร่วมกับเขตสุขภาพที่สิบศูนย์อนามัยที่สิบนะครับ โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ลงไปสุ่มตรวจกันยกใหญ่เลยนะครับว่าที่วางขายอยู่ทั้งในตลาดและในร้านขายของฝากต่างๆเนี่ยของเรามีผลิตภัณฑ์ไอ้ปลอมที่ว่านี้สลากฉลากปลอมที่ว่านี้เนี่ยอยู่บ้างหรือไม่ ก็ตรวจกันละเอียดเลยนะครับปรากฏว่าไม่พบครับ เพราะว่ามันก็ควรจะไม่พบเพราะว่า ไม่ได้ผลิตที่เรานะครับผลิตที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็เขาก็ขายหลอกขายคนอยู่แถว ภาคตะวันออกชลบุรีนู่นแหละครับเขาก็คงไม่เอากลับมาขายที่บ้านเราแน่เพราะว่าบ้านเราเป็นแหล่งผลิตที่ถูกต้องนะครับ ก็จากการสุ่มแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับเผื่อว่ามีใครไปรับ ของเหล่านี้ซึ่งอาจจะราคาถูกกว่ามาขายในร้านค้าในตลาดต่างๆ ก็ตรวจกันอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่พบไม่มีนะครับ แล้วก็ มีการสุ่มเอาผลิตภัณฑ์มาตรวจด้วยนะครับว่ามีค่าสารกันบูดเกินไม่เกินอย่างไรนะครับซึ่งของเราก็อยู่ในมาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหน่วยงานต่างๆก็ยืนยันนะครับว่าอันที่หนึ่งเลย โรงงานผลิตในจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยมีกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานนะครับได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับมาตรฐานโรงงานเลย แล้วก็ใช้ พวกวัตถุกันเสียหรือยากันบูดเนี่ย เป็นไปตามมาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานที่ยอมมาได้นะครับไม่เกินนะครับนี่คือจากการตรวจ ของทีมสาธารณสุขทั้งหมดเลยนะครับ ประเด็นที่สองครับจังหวัดอุบลไม่ใช่แหล่งผลิต ผลิตภัณฑ์สามสิบสองยี่ห้อที่เขาปลอมนั่นแหละครับไม่ใช่แหล่งผลิตอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาไปทลายแล้วว่าแหล่งผลิตอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนู่นแหละครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นั้นไม่เกี่ยวกับข้องกับจังหวัดของเราเลยนะครับ ทำให้ผู้ซื้อก็เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับเพราะว่าเขาลอกเลียนเขาเอาชื่อเราไปใส่แล้วก็ไป ขายโดยไม่มีมาตรฐานอะไรเลยเนี่ยนะครับ อย่างที่สามครับการจากการตรวจสถานที่จำหน่ายต่างๆเนี่ยก็ไม่ก็ยืนยันได้ว่าไม่พบการเอาผลิตภัณฑ์ที่ปลอมแปลงเหล่านั้นเนี่ยมาขายวางขายในจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ก็เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าของของเรามีคุณภาพนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ทางสาธารณสุขเขาก็ย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าอย่าไปซื้ออาหารที่ไม่ระบุแหล่งผลิต ในฉลากที่เห็นว่าปลอมชื่อปลอมที่เขาเลียนแบบชื่อเราเนี่ยนะครับ ในนั้นเนี่ยจะไม่มีเลขหมายอย.อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเลขผลิตอะไรก็มีสถานที่ผลิตก็ยังไม่เขียนเลยนะครับดังนั้นจริงๆอ่านฉลากก็รู้เลยนะครับว่าปลอมว่าเป็นของที่ไม่มีมาตรฐานดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องจะไปซื้อผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์อาหารต่างๆเนี่ยก็ดูสลากนะครับที่เขาระบุครบนะครับมีเลขอย.มีระบุแหล่งผลิตนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อจากร้านค้าร้านขายในตลาดทั่วไปหรือไปซื้อในออนไลน์ก็ต้องดูก่อนนะครับในการที่จะซื้อจะหาหรือการที่จะรับประทาน อาหารชนิดชนิดที่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝากเตือนไปถึง ผู้ที่ลักลอบทั้งผลิตทั้งขาย ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละครับมีความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติอาหาร ซึ่งมีโทษด้วยนะครับดังนี้ดังนั้นเนี่ยผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะเป็น เรื่องที่เป็นสุขภาพอนามัยและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยนำเอา เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับในเรื่องของเครื่องหมายอย.เนี่ยแหละครับมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้าจะไปดูผลิตภัณฑ์อาหารอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องหมายอย.นี่คืออะไรนะครับ เครื่องหมายอย.เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายที่รับรองว่าอาหารนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับ การผลิตได้มาตรฐาน สัญลักษณ์อย.ก็พ่อแม่พี่น้องก็พอ พบเห็นอยู่แล้วนะครับเป็นออ่างแต่เขียนเป็นออกในแนวสามเหลี่ยมหน่อยนะครับออ่างแล้วก็มียอยักษ์ ตัวติดกันนะครับออ่างยอยักษ์อยู่ในวงกลมนั่นแหละครับคือสัญลักษณ์ว่าได้รับมาตรฐานอาหารและยา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหละครับ อย.อย่างเดียวไม่พอจะต้องต่อด้วยตัวเลขนะครับเขาจะมีตัวเลขสิบสามหลักด้วยกัน ในตัวเลขสิบสามหลักแต่ละหลักแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายหมดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับว่าสอง สองตัวแรกเนี่ยจะระบุจังหวัดที่ผลิตนะครับเขาก็จะมีรหัสว่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่งหมายถึงจังหวัดอะไรศูนย์ สองหมายถึงจังหวัดอะไร ต่างๆก็เป็นตัวเลขที่บอกว่าจังหวัดที่ผลิตสินค้านั้นสถานที่ผลิตนะครับก็จะรู้ได้ทันทีเลย ส่วนตัวเลขต่อๆมารวมทั้งสิ้นสิบสามหลักนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวเลขที่จะบอกว่า เป็นสถานที่ผลิตที่ไหนนะครับเลขประจำเลขอะไรรวมถึงเลขท้ายของปีพศที่อนุญาตด้วย จะระบุเป็นรหัสอยู่ในนั้นหมดเลย นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวหนังสือผสมเข้าไปด้วย เช่นตัวผอผึ้งก็จะบอกว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ ตัวนอนหนูที่อาจจะอยู่นำหน้าเลขสิบสามหลักก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศ ตัววอแหวนออ่างสอเสือวออสอก็ย่อมาจาก วัตถุอันตรายทางสาธารณสุขนะครับแต่ก็จะมีบางประเภทเท่านั้นเองเช่นพวกยาฆ่าแมลงพวกนี้เขาจะมีเลขอย.ก็ถือว่าเป็นยาอย่างหนึ่งเป็นวัตถุอันตรายอย่างหนึ่งที่จะต้องมีเลขกำกับ เอ่อก็จะเป็นเลขก็ไม่เฉพาะเรื่องอาหารอย่างเดียวนะครับ วอสก็จะเป็นเรื่องของวัตถุอันตรายทางสาธารณสุขเช่นยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับน้ำยาขัดห้องน้ำน้ำยาล้างพื้นต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นทั้งสิ้นเลยนะครับนั่นคืออย.ตามด้วยเลขสิบสามหลักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกผลิตภัณฑ์จะต้องมีอย.นะครับ เขาก็มีการกำหนดด้วยว่าที่ต้องมีเนี่ยก็คือพวก อาหารบรรจุ ภาชนะที่มีการปิดสนิท นั่นแหละครับคือจะต้องมีเครื่องหมายอย.ถ้าปิดสนิท เอ่อเรียกว่าถ้าถ้าเป็นข้าวแกงราดในในถ้วยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นปิดสนิทก็ไม่ต้องมีอย.แต่ถ้าปิดสนิทแบบอาหารกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยต้องแช่เย็นแช่แข็งเนี่ยปิดสนิทแล้วตรงเนี้ยต้องมีเครื่องหมายอย.นะครับ ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ต่างๆที่ไปแปรรูปเนี่ยแหละครับต้องมีอย.ทั้งสิ้นหมูยอ กุนเชียงต่างๆเนี่ยต้องมีเครื่องหมายอย.นะครับเพื่อที่จะมีการตรวจสอบกระบวนการผลิต แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของยานะครับยายาเนี่ยไม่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 ได้รับเครื่องหมายอย.นะครับแต่ยาเนี่ยมีเลขอีกชุดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเลขทะเบียนตำรับยา ก็จะระบุเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวเลข เอ่อสิบหลักสิบตัวเหมือนกันแล้วก็ในนั้นก็จะบอกว่าเป็นประเภทยาอะไรลำดับเลขเท่าไหร่ปีพศผลิตเท่าไหร่ต่างๆนานาก็จะเป็นตัวเลขที่กำกับตำรับยานะครับเป็นเลขทะเบียน เครื่องสำอางก็ไม่ใช่เป็นเครื่องหมายอย.นะครับ เอ่อจะเป็นเลขที่ใบรับแจ้งนะครับที่เขาจะระบุเลขที่ต่างๆคราวนี้การเลือกซื้อพ่อแม่พี่น้องก็คงทราบแล้วนะครับว่า การเลือกซื้ออาหารบรรจุ ปิดสนิทเนี่ยหรืออาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีอย.แล้วตามด้วยตัวเลข แต่พ่อแม่พี่น้องครับยังมีอีกครับว่า มีอย.มีตัวเลขแต่เป็นอย.ตัวเลขที่ทำเลียนแบบอีกนะครับปลอมขึ้นมาอีก เขาก็มีวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเลขที่ปรากฏอยู่บนผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาเขียนขึ้นมาเองปลอมขึ้นมาเองเพราะว่าการปลอมสัญลักษณ์อย.แล้วมีตัวเลขเนี่ยก็คงไม่ยากเกินมิจฉาชีพนะครับ ดังนั้นก็มีการปลอมอีกในสิบสามหลัก เขาก็มีวิธีการตรวจสอบครับแต่ว่าต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับโดยใช้มือถือเนี่ยแหละครับโทรศัพท์มือถือเราโหลดแอปพลิเคชันครับ ที่เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันอย. Smart นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับอย. Smart หรือหรือพิมพ์ภาษาไทยไปก็ได้แล้วก็จะเป็น คิว อาร์ Code แล้วเราก็โหลด แอปพลิเคชันนี้ลงมาในโทรศัพท์ แล้วก็ ถ้าเราจะตรวจสอบ ผลิตภัณฑ์ใดนะครับเช่นดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจเลยผลิตภัณฑ์เขียนอย.ปลอมเราหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็นำเลขสิบสามหลักที่อยู่บนผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมาป้อนลงใน แอปพลิเคชันอย. Smart นะครับ แอปพลิเคชันอย. Smart เมื่อป้อนเข้าไปแล้วเขาจะขึ้นมาเลยครับว่าตัวเลขที่ป้อนเข้าไปเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับแล้วก็บริษัทที่ผลิตอะไรมีรายละเอียดยาวยืดเลยนะครับ และถ้ารายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยตรงกับผลิตภัณฑ์ที่ท่านอ่านอยู่ที่ถืออยู่ในมือนั้นจะตรวจสอบเนี่ยนะครับเขาก็จะมีที่อยู่เช่นเดียวกัน ถ้าตรงกันทุกอย่างนั่นแหละครับคือเครื่องหมายที่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ตรงเช่นเขาเอาตัวเลขอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแต่พอมาพิมพ์ไปแล้วเนี่ยแทนที่จะเป็นหมูยอเนี่ยในผลิตภัณฑ์อาจจะพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็น อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมูยอกลายเป็น ไอ้ข้าว ข้าวสำเร็จรูปอะไรไปก็ก็ก็เป็นอีกเรื่องเลยคนละคนละอย่างกับที่เป็นผลิตภัณฑ์นั้นๆก็แสดงว่าเลขนั้นปลอมนะครับนี่คือวิธีการ ตรวจสอบของอย.นะครับเพื่อที่ให้เกิดความมั่นใจจริงๆก็ตรวจกันหลายชั้นหน่อยครับ หนึ่งก็ดูเลขก่อนเลยว่ามีอย.กับหมายเลขหรือไม่นะครับในผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าว สองถ้าไม่มั่นใจก็เอาแอปพลิเคชัน ในโทรศัพท์มือถืออย. Smart เนี่ยโหลดจากได้ทั่วๆไปเนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์เลขแล้วก็ตรวจสอบสินค้าได้นะครับเขาก็จะบอกละเอียดยิบเลยว่าเป็นสินค้าตรงกับที่เราจะตรวจสอบหรือไม่นะครับอันนี้ก็วันนี้ก็เลยเอามาฝากเรื่องนี้กันไม่ช้าเกินไปนะครับพ่อแม่น้องครับเพราะว่า จะได้เป็น ความรู้ที่จะเอาไว้ใช้ในการตรวจสอบในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับพ่อแม่น้องครับ กลับมาเรื่องโควิด สิบเก้า อีกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขเราขยับนิดหนึ่งครับ เกินสองร้อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบสี่คนเมื่อวานนี้ ในขณะที่เมื่อวันจันทร์เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนก็ไต่ๆเกือบเกือบสองร้อย แต่เมื่อวานนี้ก็สองร้อยนิดๆนะครับสองร้อยยี่ สิบสี่ คน เสียชีวิตเมื่อวานนี้สองท่านด้วยกันนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติมิตรด้วยนะครับญาติพี่น้อง เอ่อเสียชีวิตสองท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านหนึ่งอายุเก้าสิบปีนะครับอีกท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี แล้วก็ มีโรคประจำตัวนะครับที่ อีกท่านหนึ่งก็ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ท่านหนึ่งรับสองเข็มแต่ทิ้งช่วงสี่เดือนนะครับก็ถือว่า ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้นนะครับแต่ด้วยอายุค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้รับเชื้อเข้าไปแล้วก็มีโรคประจำตัวก็ ทำให้เสียชีวิตนะครับสองท่านเมื่อเมื่อวานนี้ ผู้เสียชีวิตของจังหวัดอุบลเราเนี่ยนะครับ บางวันก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ จะมีบางวันก็ไม่มีผู้เสียชีวิตอยู่บ้าง แต่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยแหละครับแล้วล้วนแล้วแต่เป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนคลัสเตอร์กลุ่มก้อนที่ระบาดนะครับ ก็ยังคงอยู่ในตลาดอยู่ในงานพิธีต่างๆงานศพงาน เ, เลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ แล้วก็มีคลัสเตอร์สังสรรค์วันเกิดก็ยังมีนะครับเด็กๆก็ไปติดในงานนั้นก็หลายคน นะครับแล้วก็เป็นการขอความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่น้องครับว่า กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสังสรรค์กิจกรรมงานบุญงานศพงาน มงคลต่างๆเนี่ย ก็ถ้าเลี่ยงได้เรื่องการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยนะครับขอเลี่ยงเถอะครับ เอ่อ เอ่อเพราะว่าการเปิดหน้ากากแล้วก็นั่งพูดคุยกันระหว่างทานอาหารไปด้วยเนี่ย เอ่อเป็นความเสี่ยงยิ่งทานนานเท่าไหร่ยิ่งเสี่ยงมากเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอไมครอนติดเร็วติด ไวด้วยซะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับก็จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็กระจายกันไปอีกนะครับ ให้ดีก็ใส่กล่องกลับบ้านขออย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ ยิ่งจะต้องมีไปสังสรรค์รวมกลุ่มตั้งวง สุราอะไรต่างๆนี่ควรงดทั้งหมดเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ เพื่อที่จะให้ ปลอดภัยกันเพราะว่าถือว่า มีผู้ติดเชื้อในระดับสองร้อยกว่าเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยเลยนะครับ ในขณะที่จังหวัดอื่นๆจังหวัดต่างๆก็ตัวเลขก็ ขยับขยับกันทั้งสิ้นเลยนะครับขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ด้วยกิจกรรมด้วย ลักษณะของเชื้อโรคตัวนี้นะครับติดง่าย แล้วก็ด้วยการผ่อนคลายเรื่องของการเปิดโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ก็ยังเป็นสิ่งที่ ตัวกระตุ้นเป็นตัวกระตุ้นทั้งสิ้นเลยนะครับที่ทำให้ยอดผู้ป่วยในแต่ละวันเนี่ยสูงขึ้นนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังมาตรการส่วนบุคคลอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในวันมะรืนเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้าน เรียกสั้นๆก็คือก ม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม